การงานธุรกิจการเงิน ความรักสุขภาพ เพื่อนร่วมงาน เจ้านาย รวมถึงโชคลาภของคุณจะเป็นอย่างไร ขอเชิญมาร่วมพิสูจน์ความแม่นยำที่น่าหลงใหล และน่าพิศวงของการพยากรณ์ดวงชะตา ด้วยการเปิดไพ่ยิปซี หรือไพ่ทาโร่ โดยคุณจะได้รับคำตอบ ได้รับคำแนะนำในการแก้ไขปัญหา อุปสรรคต่างๆ และคำเตือนต่างๆ เพราะทุกเรื่องราวมีคำตอบ และทางออกสำหรับคุณเสมอ อย่ารีรอที่จะมารับฟังคำพยากรณ์ดวงกับพวกเรานะครับ สวัสดีครับผมอาจารย์ทิวทัศน์ครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การพยากรณ์ดวงชะตาสำหรับชาวราศีสิงห์นะครับหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 สิงหาคมถึง 15 กันยายน สำหรับคลิปนี้เป็นการพยากรณ์ สำหรับ ปลายเดือนกุมภาพันธ์ 2564 นะครับระหว่างวันที่ 16 ถึง 28 กุมภาพันธ์ 2564 ก่อนอื่นขอให้ชาวราศีสิงห์ทุกท่านนะครับตั้งจิตเป็นสมาธิอธิษฐานในสิ่งที่คุณปรารถนาเราจะทำการสับไพ่เป็นพร้อมกันนะครับ จากนั้นเราจะทำการหยิบไพ่นะครับเลือกไพ่ขึ้นมา12ใบ12ตำแหน่งเป็นตำแหน่งตามจักรราศีนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12ครบเรียบร้อยนะครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่าการพยากรณ์นี้เป็นการพยากรณ์โดยภาพรวมของชาวราศีสิงห์นะครับไม่ได้เฉพาะเจาะจงเป็นดวงชะตาของท่านใดหากคุณรับชมแล้วมีความชื่นชอบอยากจะรับชมแบบส่วนตัวเจาะลึกนะครับเป็นดวงชะตาของท่านเองก็ติดต่อสอบถามไปได้ที่ LINE แอดของช่องนะครับ รายละเอียดอยู่ที่หน้าปกของช่องและก็อยู่ที่ใต้คลิปนี้นะครับ สำหรับชาวราศีสิงห์นะครับ เป็นคนธาตุไฟ นะแล้วก็ ด้วยความที่ว่าเป็นธาตุไฟก็จะมีความใจร้อนนะครับ มีความใจร้อนมีความวู่วาม และก็กล้าตัดสินใจนะครับ มีภาวะความเป็นผู้นำนะ แล้วก็ ชอบควบคุมในทุกสิ่งอย่างนะให้เป็นไปตามที่ตนเองต้องการนะครับ แล้วก็บางทีก็อาจจะต้องทำลงมือทำด้วยตนเองนะครับแล้วก็รู้สึกเหนื่อยนะเพราะว่าอยากจะให้ทุกอย่างเป็นไปในสิ่งที่ตัวเองต้องการนะครับบางทีก็อาจจะต้อง แบ่งปันให้คนอื่น ได้ทำ แบ่งเบาภาระของคุณบ้างนะบางทีคุณเครียดเกินไปแล้วต้องลงมือทำเองทุกอย่างมันก็ทำให้คุณเหนื่อยนะครับชาวราศีสิงห์นะครับมีไพ่ประจำตัวเป็นไพ่ Strength นะครับเป็นไพ่หญิงแกร่ง สำหรับ ปลายเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับชาวราศีสิงห์มีเกณฑ์ที่คุณจะได้ทำงานหนักนะครับงานเยอะงานมากนะครับแล้วก็มีรายละเอียดยิบย่อยมากเลยทีเดียวให้คุณวางแผนให้ดีให้คุณระมัดระวัง ให้คุณรอบคอบนะครับในการทำงานแล้วก็คุณก็จะสามารถที่จะผ่านพ้นช่วงเวลานี้ไปได้นะครับแล้วก็งานของคุณก็จะสำเร็จได้ด้วยความรู้ความสามารถและความอดทนความเพียรพยายามของคุณนะครับในการทำงานของคุณหรือว่าใครที่ลงทุนธุรกิจการค้านะครับ มีเกณฑ์ที่คุณจะได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างอย่างฉับพลันนะครับให้คุณตั้งสตินะครับแล้วก็ให้คุณปรับเปลี่ยนกลยุทธ์ในการดำเนินงานนะครับจะดีจะให้มันสอดคล้องกับสภาวะการในปัจจุบันนะครับเพราะว่าสิ่งที่เราทำมาเดิมๆเก่าๆวิธีการเดิมๆเนี่ยมันจะไม่ค่อยได้ผลนะครับเพราะว่ายุคสมัยมันเปลี่ยนไปเนาะ คุณมีเกณฑ์ที่คุณจะได้ใช้ความรู้ความสามารถของคุณนะครับในการแก้ไขปัญหางานของคุณให้ก้าวหน้าให้ผ่านพ้นไปได้นะครับหรือว่า งานของคุณโปรเจกต์ของคุณที่ทำอยู่นะมันมีหลากหลายสิ่งหลายอย่างที่คุณอยากจะทำหรือว่าสิ่งที่คุณต้องได้ทำมีหลายส่วนนะครับให้คุณหยิบจับในสิ่งที่เป็นไปได้ก่อนนะครับในสิ่งที่คุณสามารถที่จะทำได้ก่อนเพราะว่ามันมีหลายอย่างเข้ามามีหลายงานเข้ามานะครับขอให้คุณวางแผนเป็นขั้นเป็นตอนให้ดีนะครับ แล้วก็ การงานการลงทุนต่างๆการค้าต่างๆคุณมีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จนะครับทำให้คุณมี เงินเข้ามามากขึ้นนะครับมากมายแล้วก็มีความสุขเกิดขึ้นในครอบครัวได้เลยทีเดียวนะครับ การลงทุนนะครับการลงทุน เป็นในลักษณะของ คุณจะต้องได้ฝ่าฟันกับอุปสรรคที่เกิดขึ้นนะครับในหลายส่วนนะแต่ว่าก็จะสำเร็จอยู่แต่ก็จะต้องได้ฝ่าฟันด้วยความ มุ่งมั่นของคุณด้วยความไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคนะครับจะประสบความสำเร็จได้แต่ว่าก็จะมีอุปสรรคอยู่หลายส่วนเหมือนกันนะครับให้คุณได้แก้ไขให้คุณได้ รับมือนะเตรียมการรับมือในส่วนนี้ด้วยนะครับส่วนโชคลาภ มองว่าอาจจะได้ของขวัญของ ที่คุณแบบ ใฝ่ฝันมาเนาะเป็นลักษณะของของขวัญของฝากมากกว่านะครับเป็นในส่วนของโชคลาภด้านเงินทองด้านการเสี่ยงโชคต่างๆนั้นไม่ได้เป็นในโดดเด่นในด้านนั้นนะครับแต่เป็นลักษณะของการมาในรูปแบบของ งานมาในรูปแบบของกำนัลอะไรบางอย่างหรือว่าเป็นโปรเจกต์อะไรบางอย่างนะครับ การเดินทางนะครับการเดินทางในการที่เดินทางไประยะใกล้อาจจะเป็นเดินทางในจังหวัดเดินทางไปทำงานปกติทั่วไปนะครับมองว่าจะมีความสุขเกิดขึ้นนะหรือว่าจะได้ประสบ พบเจอกับคนที่มีเสน่ห์นะครับเป็นเพศตรงข้ามนะถ้าคุณเป็นผู้หญิงคุณจะได้เจอกับชายหนุ่มรูปงามนะครับหรือว่าถ้าคุณเป็นผู้ชายเองคุณก็มีเกณฑ์ที่จะได้พบเจอกับเพศตรงข้ามนะเป็นผู้อาจจะไปพบเจอผู้หญิงที่ รูปร่างดีหน้าตาสวยสะสวยนะครับเป็นลักษณะนี้นะแล้วก็มีเกณฑ์ที่จะได้ เขาหรือว่าเธอเหล่านั้นเนี่ยจะเข้ามา เกี่ยวพันกับคุณนะครับมา โปรยเสน่ห์ให้คุณหลงไหลนะครับก็ระมัดระวังในส่วนนี้หรือว่าจะได้ประสบพบเจอกับเพื่อนร่วมงานหรือว่าคู่ธุรกิจคู่ค้าหรือว่าลูกค้าลักษณะนี้นะคนที่เขาแบบมีคารมคมคายอะไรประมาณนี้นะครับ การเดินทางไกลนะครับใครที่มีเกณฑ์ที่จะต้องได้เดินทางไกลข้ามน้ำข้ามทะเลข้ามทวีปนะหรือว่าไปต่างประเทศนะครับก็จะได้ใช้ความรู้ความสามารถของคุณในการแก้ไขปัญหาหรือว่าไปรับตำแหน่งอะไรบางอย่างคุณก็ใช้ความสามารถประสบการณ์ของคุณที่มีอยู่นั่นแหละนะครับทำให้คุณนั้นก้าวขึ้นมาอีกตำแหน่งหนึ่งสูงขึ้นได้นะ ส่วนคนที่ ขอดูเรื่องของความรักก่อนนะครับความรัก คนโสดเนี่ยมองว่าไปโฟกัสเรื่องของการงานนะครับการสร้างฐานะการมุ่งมั่นที่จะฝ่าฟันกับอุปสรรคทำให้ชีวิตเรามีความก้าวหน้ามีความสุขก่อนนะครับค่อยว่ากันเรื่องของความรักแต่คนที่แต่งงานแล้วนะครับคนที่อยู่กินกันแบบเปิดเผยหรือว่าอยู่กันแบบ คู่ครองกันมาหลาย เวลาเนิ่นนานแล้วนะครับมองว่า เป็นความรักที่ค่อนข้างที่จะมี โลกส่วนตัวของตัวเองนะครับหรือว่ามองนิ่งอยู่นะครับ อยู่กับตัวเองเป็นหลักนะครับบางคน มีการนั่งสมาธิสวดมนต์นะครับบางคนมีการปลีกวิเวกไปปฏิบัติธรรมอะไรประมาณนี้นะหรือว่ารออะไรบางอย่างอยู่ให้เกิดความคิดตกผลึกอะไรบางอย่างหรือว่าครุ่นคิดอะไรบางอย่างที่จะแก้ไขปัญหาเรื่องของความรักนะครับก็ขอให้คุณเปิดใจคุยกันเนาะนะครับผ่านพ้นช่วงเวลานี้ไปได้คุณก็จะมีความรักที่ สดใสมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็รักกันมากยิ่งขึ้นนะแต่เพียงแต่ว่าช่วงนี้อาจจะมีงานหนักเนาะหรือว่ามี ปัญหาหลายๆอย่างที่คุณต้องแก้นะครับคุณต้องใช้สติใช้ความระมัดระวังรอบคอบนะครับแล้วก็ใช้ มันสมองของคุณเนี่ยในการที่จะคิดอ่านแก้ไขปัญหาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานเรื่องของครอบครัวต่างๆนะก็ขอให้หันหน้าเข้าหาการพูดคุยกันนะครับในส่วนของ รายรับของคุณนะครับมองว่าเป็นรายรับที่มาจากการทำงานเป็นหลักการลงทุนการค้าต่างๆเนาะแต่ว่ามีเกณฑ์ที่จะมีข่าวดีเรื่องของการงานอาจจะเป็นเรื่องขั้นเลื่อนตำแหน่งมีเงินเดือนได้ปรับเงินเดือนสูงขึ้นอะไรประมาณนี้นะทำให้การงานของคุณเนี่ยส่งผลกับการเงินของคุณที่ดีต่อไปนะครับดีมากๆเลยส่วนการจ่ายของคุณเนี่ยรายจ่ายของคุณนะครับ เป็นในลักษณะของ เป็นการลงทุนในเรื่องของการทำงานให้มันก้าวหน้าไป อาจจะเป็นเรื่องของการเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆเนาะอาจจะเป็นเรื่องของเครื่องแบบนะครับมีการปรับตำแหน่งมีการแบบ เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งสูงขึ้นอะไรเงี้ยครับคุณอาจจะต้องได้จ่ายไปกับเรื่องของเครื่องแบบเรื่องของยูนิฟอร์มต่างๆนะครับหรือว่าเป็นการจ่ายไปกับการลงทุนเพื่อที่จะมีเครื่องมือในการทำงานของเราเองอะไรเงี้ยครับเพื่อที่จะต่อยอดไปทำให้มีการเงินการทองเนี่ยเพิ่มมากขึ้นในอนาคตได้นะครับเป็นการจ่ายเพื่อให้งานมันเดินนะครับ อุปสรรคปัญหาในการทำงานนะครับมองว่ามีความเครียดเกิดขึ้นนะครับมีความวิตกกังวล ให้คุณระมัดระวังเรื่องของเอกสารสัญญาต่างๆนะครับอาจจะมีเรื่องของการฟ้องร้องอะไรบางอย่างเกิดขึ้นนะให้คุณยึดถือเอกสาร paper เป็นหลักนะครับเวลาเกิดความไม่เข้าใจกันหรือว่าไม่เข้าใจไม่ตรงกันเนี่ยเอกสารสัญญาต่างๆก็จะช่วยเราได้นะครับให้คุณระมัดระวังด้วยเรื่องของอารมณ์ด้วยนะครับเรื่องของความเครียดนะ การทำงานนะครับระมัดระวังเป็นพิเศษเรื่องของเอกสารสัญญานะครับ สิ่งที่คุณจะได้ประสบพบเจอในภายภาคหน้านะครับงานที่คุณทำธุรกิจการค้าการลงทุนต่างๆมีอุปสรรคเกิดขึ้นอย่างแน่นอนแต่ก็จะประสบความสำเร็จในลำดับต่อไปนะครับขอให้คุณอดทนแล้วก็ปรับเปลี่ยนกลยุทธ์นะครับแบบเดิมๆจะใช้ไม่ค่อยได้ผลแล้วนะครับ เตือนเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บนิดนึงนะครับให้ระมัดระวังเรื่องของช่องท้องลำไส้นะครับไส้ติ่ง ปรากฏชัดเจนนะครับให้ระมัดระวังทานอาหารให้ตรงเวลานะครับมีความผิดปกติให้รีบไปพบคุณหมอนะครับ แล้วก็เตือนเรื่องของ หัวเข่ากระดูกฟันนะครับบางคนอาจจะไม่ได้ค่อยได้ตรวจ สุขภาพช่องปากและฟันต่างๆนะครับ เป็นในลักษณะนี้นี่เป็นภาพรวมของการพยากรณ์ของสำหรับคนที่เกิดในราศีสิงห์นะครับเป็นภาพรวมไม่ได้เฉพาะเจาะจงเป็นดวงชะตาของท่านใดหากคุณรับฟังรับชมแล้วชื่นชอบอยากจะ รับ คำพยากรณ์แบบส่วนตัวเจาะลึกเป็นดวงชะตาของท่านเองนะครับก็ติดต่อสอบถามไปได้ที่ LINE แอดของช่องนะครับรายละเอียดอยู่ที่หน้าปกของช่องนะครับแล้วก็อยู่ที่ใต้คลิปนี้นะครับส่วนใครที่มาถึงตรงนี้นะครับไม่ลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับ Ajarntewtas และทีมงานก็ขอให้ประสบความสำเร็จในทุกด้านนะครับการงานการลงทุนความรักการค้าต่างๆนะครับพบเจอแต่กัลยาณมิตรที่ดีนะครับเข้ามาพบเจอแต่คนที่ดีเข้ามาในชีวิตนะครับแล้วก็มีเงินมีทองใช้กันมากๆนะครับร่ำรวยร่ำรวยกันทุกคนนะครับสำหรับการพยากรณ์นี้เป็นภาพรวมของชาวราศีสิงห์ปลายเดือนกุมภาพันธ์ 2564 นี้นะครับ สำหรับคลิปหน้าเป็นอย่างไรนะครับการพยากรณ์ในช่วงเดือนหน้านะครับเดือนมีนาคมนะครับช่วงต้นเดือนเป็นยังไงก็ติดตามด้วยในคลิปถัดไปนะครับสำหรับคลิปนี้พยากรณ์ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ